โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้เราอยู่ในฟิตกันอีกแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวมันเข้าได้ เดี๋ยวผมค่อยตัดไปตอนนั้นก็เลยก็แล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับ อ่ะ เอ่อ วันนี้ผมกะว่าจะมาฟาร์มเงินกันนะครับ เฮ้ยฉลามหัวโค้นเออ แต่เราไม่มี เดี๋ยวเราไม่ แต่เราไปไม่ได้ เออ โอเคครับ เออฉลามหัวโค้นอีเวนต์ใหม่ ผมกะจะมาฟาร์มเงินนะ ผมว่านะ มาหาซีไมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า โอเค เมื่อกี้ผมไปดูปิงมาเฉยๆ ทำไมตัวผมมันเป็นอย่างนั้น ผมก็เพิ่งสังเกตอ่ะไปตกปลากันเลย โอเค เอ มาตกปลาตรงนี้แหละ อ่าไม่เสียหายนะ เร่งความเร็วไปเลยนะครับ เอาจริงๆผมจะมาหาซีไมล์นะ เออใช่ เอาจริงๆผมจะมาหาซีไมล์เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาแป๊บหนึ่ง ทั้งผมหาข้อมูลไม่เห็น คลิปก็ถูกอันนี้อีก โอ้ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ